This is definitely the wickedest thing I've ever in my life.
ขอบคุณครับ ใช่เหรอ
ร้านนี้เหรอ
เออ โอ้ชีวิตกู อยากออกอ่ะ ออกไม่ได้อ่ะ โอ้กระจกข้างก็มองไม่เห็น นี่เป็นวิถีของชีวิตเด็กแนวนะฮะ แนวอันตราย
อินดี้ใหม่
ไม่มีใครสนใจกูเลย
ชีวิตอินดี้มาถึงที่หมายแล้วครับ ใช้รถในชีวิตจริงเป็นไงบ้างครับ
รถในชีวิตจริง จากบ้านมาออฟฟิศ ยี่สิบถึงสามสิบนาที แต่ไอ้คันเนี้ยชั่วโมงกว่า แต่ก็วิถีเราอ่ะ
เงียบ หาวิธีเลย
อินดี้อย่างเรา
วิธี
อินดี้